เองนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ กับพี่มะโหน่งนะครับ พี่ก็เป็นหัวหน้าแดนเซอร์ในคณะของผมนะครับ ก็เสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรตอบแทนนะครับสำหรับความดีของพี่เขาก็ คอยเสริมเติมแต่งทีมงานผมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมเต็มที่ได้เท่านี้เลย นะครับ ทุกๆเพลงทุกๆคำกลอนนะครับ
เดี๋ยวโดนจับ
ก็พี่เขาจะอยู่ในใจพวกเราไปตลอด
ตั้งแต่
ถึงแม้ว่าจะไม่มีพี่เขาแล้ว
ตอนแรกก็จะไม่มาแล้ว
ถ้างานลิเกผมยังมีอยู่
ขับมาแล้ว
ผมก็จะไม่ทิ้งน้องๆ พี่ๆทีมงานมะโหน่งแดนซ์ก็จะอยู่กับผม ไปตลอด ผมก็จะไม่ทิ้งพวกเขาก็จะอยู่ด้วยกันไปจนวันสุดท้ายเลยนะครับ
เจอหน้าทีไร
ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันผลงานเพลงต่อไปแล้วกันนะครับ ผลงานเพลงที่พี่มโนนะครับ เป็นเพลงเขาเลยนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ วันนี้ ส่งพี่เขาไปอยู่เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ด้วยผลงานเพลงสุดท้ายของผมในวันนี้ แม่ดอกบัวแดงครับ ฟังกันต่อเลยครับ ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ ต้นเดือนหน้านะครับ บริษัทค่ายโฟอีไทยแลนด์นะครับผม ผลงานเพลงของผมพ่อแอลยอดรักสลักใจนะครับ อัลบั้มชุด 2 นะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ถ่าย MV แล้วนะครับ ฝากให้กำลังใจเอิร์ธด้วยนะครับ แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหน แหวกดอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำสายเป็นลายเลื่อมระเพิ่มตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกไม้ไกว แกว่งขอบคุณครับ ปุดปุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุด เอื้อมถึง ดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำราวเป็นเจ้า บึง น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ทึงซา ทึงซาขยุขากลางบึงนี้ตายว่ายพึ่งเลยอดดึง บัวแดง แม่บัว บางบึงที่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรงขอบคุณครับ ชอบสาวก็มีหนุ่มมาสุมแซง จะเด็ดบัวแดงก็กลัวแมลงมันห่วง บัว ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณแม่เชื่อมขอบคุณแม่จันนะครับขอบคุณคุณแม่จันด้วยนะครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณแม่ โอทีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เมตตาวันนี้ด้วยนะครับ เมตตามาทำไมก็ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซา ตึงซาพยศขากลางบึง มีปลายว่ายพึ่งเลยกดดึงบัวแดงขอบคุณครับ แม่บัวบางบึงที่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาสุมแซงเรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรง จะเด็ด บัว เออ เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับพบกับพี่ๆศิลปิน